ค่ะวันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะที่ Star ยู เค Star ที วี นะคะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสาวต่างประเทศเหมือนเดิมนะคะวันนี้มาดูกันนะคะว่า Star จะพาคุณไปพูดคุยแล้วก็รู้จักกับสาวประเทศอะไรนะคะในโซนยุโรปเหมือนเดิมนะคะตอนนี้เรายังอยู่กันในโซนยุโรปนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงสาวประเทศฮังการีนะคะฮังการีอยู่ในยุโรปนะคะมีเมืองหลวงที่ชื่อว่าบูดาเปสต์นะคะ ทีนี้ประเทศเนี้ยเขาก็จะ รักความเป็นประวัติศาสตร์ของเขามากๆนะคะและก็ มันมีสถานที่ที่หนึ่งนะคะที่ชื่อว่าซานซิลเวเนียนะคะถ้าคุยกับคนฮังการีเขาก็จะบอกว่าอ๋อ ซานซิลเวเนียเนี่ยเคยเป็นของฮังการีนะแต่ว่า โดนโรมาเนียขโมยไปเนาะแล้วทีเนี้ย มารู้จักกับสาวๆแล้วก็นิสัยของเขานะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็อยากเรียนรู้ นิสัยสาวต่างประเทศนะคะก็อย่าลืมที่จะกดติดตามไว้นะคะเพราะว่าคราวหน้าเดี๋ยวสายจะมาพูดถึงนิสัยสาวเอเชียด้วยสาวยุโรปด้วยนะคะคุณก็จะได้ไม่พลาดนั่นเองนะคะวันนี้ดิฉันก็จะมาพูดคุยเล่าให้ฟังนะคะคนฮังการีเขาจะเป็นคนที่ยิ้มไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ว่าดื่มเก่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกว่ามีเหล้าตัวหนึ่งในประเทศฮังการีนะคะที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงค่อนข้างที่จะเป็นเหล้าที่แรงพอสมควรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วรู้หรือเปล่าคะว่าคนฮังการีเขาชอบ อ่า ทานอาหารที่ มีปาปริก้ามากๆนะคะทุกอย่างที่แบบชอบทานมีส่วนประกอบของปาปริก้านะคะคนประเทศนี้ชอบทานปาปริก้าค่ะ เราย้ายมุมนะคะเพราะว่าอีกห้องนึงมีเสียงรบกวนนะคะเราก็ย้ายมาทำคลิปในห้องนี้แล้วก็มาพูดคุยนะคะ ถึงสาวฮังการีเมื่อกี้เราพูดถึง ทำไมสาวฮังการีเขาชอบทานปาปริก้าหรือว่าคนที่ประเทศฮังการีเขาชอบทานปาปริก้ามากๆนะคะ ใช้ใส่อาหารหลายๆอย่างเลยนะคะอาหารหลายๆจานหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคนฮังการีเขามีวันพิเศษด้วยนะคะที่เรียกว่า Name Day นั่นเองนะคะ แล้วก็คนประเทศนี้นะคะสาวๆในประเทศนี้เขาก็จะชอบ การปาร์ตี้การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของเขาพิเศษมากๆนะคะ ชื่อว่าปาลิงก้านะคะเดี๋ยวสตาร์ขึ้นชื่อไว้ให้นะคะปาลิงก้านะคะก็คล้ายๆกับ คล้ายๆกับเหล้าขาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่เขาบอกว่ามันคล้ายๆกับตากิล่านั่นเองนะคะแล้วภาษาของคนฮังการีเนี่ยเป็นภาษาที่ค่อนข้างที่จะเรียนยากนิดหนึ่งนะคะมีคำมีมีคำศัพท์ยาวๆอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะก็นี่คือ คนประเทศฮังการีนะคะถ้าเกิดสมมติว่าใครที่จะชอบสาวประเภทนี้หรือว่าชอบทานปาปริก้านะคะ ก็ลองคบหาดูใจกับสาวฮังการีได้นะคะ แล้วก็คนฮังการีก็มีหน้าตาคล้ายๆกับคนเอเชียด้วยนะคะที่สำคัญ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ พูดคุยถึงสาวฮังการีเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ